วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็น่าจะเป็นรีสอร์ทอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่า โอ้ ติดภูเขาเลย นี่ก็มีรีสอร์ทนะคะเนี่ย แต่ก็ยังไม่เสร็จ <laughs> ฝรั่งสนใจการทำ <laughs>
หนูบ่รู้จ้ะ คนบ่เคยเห็น มาเที่ยวกันบ่จ้ะ
จ้ามาเที่ยว พักอยู่รีสอร์ทเนี้ยค่ะ <laughs> จ้า
รีสอร์ทแฟนนี่บ่
โอ้โหวิวสวยค่ะ เดินชมบรรยากาศข้างทางนะคะ เขาใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ธรรมชาติไม่ล่ะ ใครที่รักธรรมชาติก็ต้องที่นี่แหละค่ะ เดินมา จิบกาแฟนะคะทุกคน ก็เดินประมาณห้านาทีเองค่ะ เดินเล่นๆมา ชมธรรมชาติไปด้วย โอ้ ม่านคอฟฟี่นะคะ อ๋อ อ่า คาปูชิโน่ yeah this one they have cappuccino เอา hot นะคะ
ร้อนค่ะ
ค่ะ คาปูชิโน่ร้อน และของของพี่ก็ลาเต้ ร้อนเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ยังไม่อยากทานอะไร
สบายเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ This one? Oh here, easy. Yeah. Look at that one. โอ้ วิวสวยมาก อืม ว้าว ข้างนอกก็สวยนะคะ ชมวิว เนี่ยค่ะ ทุกคน มีสองหลังนะคะ นู่นอีกหลังหนึ่ง กาแฟเหมือนกัน อืม ดีจังเลยค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เนี่ย ขอบคุณค่ะ
คาปูชิโน่ค่ะ
ขอบคุณค่ะอู้สวยจังเลย <laughs> มาดื่มกาแฟกันนะคะ ขอบคุณค่ะ บ้านรถไถนะคะ บ้านรถไถค่ะทุกคน วิเขาเรียกบ้านอะไรเนี่ย โอ้โห นอนได้เลยนะเนี่ย <laughs> ดีจังกูดไอเดียค่ะ ถึงไหนเที่ยวนั่น
It's a cafe.
ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ แต่ว่า ก็คือเห็นบรรยากาศน่า น่าเที่ยวก็แวะเลยอะค่ะ
They must be going to have festive
โอ้โห
festivities.
คาเฟ่อะไรยังกับห้องเจ้าหญิงนะคะทุกคน มีแกะด้วยนะ ว้าว มีแกะด้วย
Mm, party. Hey, look at sheep. Sheep.
Yeah, sheep. Yeah, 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 yeah. เฮ้ย lovely. โอ้โห ฟังเห็น กล้องไปไกล Enough, darling. Enough.
Uh, I'm turning around.
อือฮะ lovely. อืมมันน่ารักมากเลยนะคะทุกคน ตัวเล็กๆอ่ะน่าอุ้มอ่ะ เคยอุ้มมานานแล้วนะคะ ที่ Australia แต่ที่นี่คงอุ้มไม่ได้เขาไม่สนใจใครเลย <laughs> เขาสนใจว่าฉันจะกินหญ้า โอ้โห น่ารักมาก โอเค ดูสิ นี่อื้อหือนั่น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  สถานที่ก็สวยงามดูสะอาดสะอ้านค่ะ อันนี้ยังไม่รู้เลยนะคะว่าที่ไหน แต่ว่าเห็นก็ให้แฟนแวะเลยค่ะ โอ้โห โอเค ที่นั่งชมวิวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ คือสไตล์นักท่องเที่ยวนี่ ไอ้เรื่อง เขาเรียกว่าเรื่องอะไรอะ เรื่องข้อมูลการท่องเที่ยวนี่ยังไม่เป๊ะนะคะ คือ เจอที่ไหนน่าดูก็แวะลงเลยอะค่ะ ต้องขออภัยจริง แล้วสถานที่เขียนไว้ให้อ่านใต้คลิปนะคะ อืม ก็มีที่นั่งพัก มีนกเอี้ยง มี <laughs> ธรรมชาติดีมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราแวะมาจากทางนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจอดรถตรงนี้นะคะ ก็มีคนจอดรถเยอะพี่ปีเตอร์ park here. I want to come to look inside. โอ้โห วิวสวยมากเลยค่ะทุกคน เพลงเพราะๆนะคะ หวานมาก Can you take me a picture? Have a Nothing, nothing. หน้าหน้าหน้า nothing อ่า โอ้โห มายืนออเลยค่ะทุกคน โอ้ย ตัวนี้ก็มาหา ไม่ไปไหนเลย
Piss off, you little buggers.
พอแล้วลูก อุ้ย they have a sheet.
Top of wool.
อืม
Fine top of wool.
อ๋อ This one you touch.
Yeah, it's only young wool.
โอ้โห
Yeah, I don't know what breed of sheep it is.
Yeah.
โอ้ยดำมันหมดสภาพ
นี่ค่ะทุกคน
Ask them if they're goats or sheep.
Goat.
Goats or sheep.
I don't know.
You can ask them. It's just got tight.
มันเออเป็นแพะหรือว่าเป็นแกะ Sheep. อ๋อ
Wool seems like a goat.
หนึ่งสามสายพันธุ์
อ๋อ
ในแซนต้า
Three species อันนี้พันธุ์อะไรนะคะ
แซนต้า
แซนต้า
นู่นดอปเปอร์ตัวนี้ดอดอปเปอร์แกะเนื้อหัวดำๆเนี่ย
โอ้ อ๋อ
หัวหัวหัวดำเนี่ยไอ้ตัวนู้นพอลิเดลพันธุ์ผสม
อ๋อ
พันธุ์ผสมแกะขนกับเนื้อ
Three species
อาจจะผสมหลายสายพันธุ์เราไม่รู้ไม่ไม่รู้ขนาดนั้นนะพี่
อ๋อค่ะ
ไม่ละเอียด
โอ้โหน่ารักเชียว แต่น่ารักค่ะเขาอยู่ด้วยกันเนาะ
น้องทุกวันครับพี่
อืม
กาแฟขายอยู่นะครับ
อ๋อ อันนี้ร้านกาแฟใช่ไหมคะ
สเต็กก็มีกาแฟ
อ๋อ สเต็กก็มี โอ้ เราทานทุก เราทานมาแล้วเราไม่รู้ว่ามีอะไรที่นี่
Is that is that legs of goats?
ไม่เป็นไรแวะมาเที่ยวก็ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายที่นี่เจ้านายไม่เก็บ
อ๋อเนาะ อ๋อ อันนั้นคืออะไรคะน่ะ
นะครับ
ที่นั่ง ที่นั่งธรรมดาเหรอคะ
ไม่นั่งครับฝั่งนู้นก็นั่งได้ฝั่งนู้นที่นู้นจะเย็นครับ
อ๋อ
นั่งพักผ่อนได้พี่
อืม เป็นที่
นี่มันไม่ค่อยเย็นตอนเช้าเลยครับ
อ๋อ ต้องเป็นเย็นๆเนาะเนี่ย ใช้ช่วงเย็นๆมาทานอาหารกันได้เลยนะคะเนี่ย เป็นร้านอาหาร เป็นร้านอาหารสเต็ก ร้านอาหารฝรั่งนะคะ นี่นะคะ นู่นนะคะ ที่นั่งทาน โอ้เขาทำได้ดีมากเลยนะคะเนี่ย ธรรมชาติ บรรยากาศก็เข้าท่า ต้องเย็นๆค่ะ ตอนนี้ร้อน เขานั่งกันข้างในเรานั่งกันข้างนอกนะคะ ขอบคุณค่ะ เดินทั่วบริเวณแล้วนะคะ ตอนนี้เราลองเข้าข้างในกันดูนะ แต่ต้องถอดรองเท้านะคะ เพราะว่าเราอาจจะเดินเหยียบฉี่แพะหรืออะไรสักอย่าง เราก็ไม่รู้เนาะ
ชาแล้วก็โซดาแล้วก็เป็นกาแฟ
Strawberry Lemon Lover ใช่ไหมคะ
ใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมายืนรอเหรอ ทำหน้าที่แทนเจ้าของเลยนะ ฮะ มายืนรอเหรอ หึ มายืนรอเหรอคะ อืม อ่ะ Where is my husband? อย่าฉี่รดรองเท้านะ โอ้ นู่นไงฝรั่ง ยืนรออยู่ข้างนอก ถือว่าเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่ทานอาหารเขาบอกว่าเป็นตลาด ตลาดริมริมแม่น้ำนะคะ แต่ว่าไม่มีน้ำไม่ค่อยมีน้ำนะเนี่ยค่ะ น้ำน้ำน้อย <laughs> น้ำไม่ค่อยมีอะค่ะทุกคน